ตอนนี้เราก็อยู่ที่ศาลหลักเมืองเจ้าปู่ศรีสุทโธ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับอยู่บริเวณ ด้านหน้าอำเภอบ้านดุงนะครับด้านอำเภออยู่ด้านหลังนู้นครับ อย่างนี้ครับพ่อปู่ศรีสุทโธนี่คือไม่ใช่พระไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือพญานาคนะครับ ตามความเชื่อตามความศรัทธาของ คนในพื้นที่นะครับโอ้มีจุดถ่ายรูป นี่ครับนี่คือพ่อปู่ศรีสุทโธครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันที่ศาลหลักเมือง เราก็มาถึงแล้วนะครับ ที่อยู่ด้านหน้านะครับ คือศาลหลักเมือง เชื่อ อ๋อเครื่องไหว้เยอะแยะเลยนะครับ นี่คือศาลหลักเมืองครับ